สวัสดีค่ะ พบกับ Story by แม่ยุ้ยนะคะ วันนี้เราอยู่นอกสถานที่กันอีกแล้ว วันนี้แม่ยุ้ยพามาเที่ยวที่ไร่บุญเสริมโฮมสเตย์เนาะนี่ดูบรรยากาศก่อน ก่อนที่เราจะไปรีวิวกัน ดูบรรยากาศสักก่อน อากาศยังเย็นอยู่นะ ต่อจะเป็นเดือนมกราคมแล้วก็อากาศก็ยังเย็นอยู่ยังมาเที่ยวกันได้เนาะราชบุรีสวนผึ้งเองใกล้ นี่ ยังมาเที่ยวกันได้เนาะยังกางเต็นท์ได้อยู่เลย ร่มรื่นมากค่ะ เจ้าของน่ารักน่ารักมาก มีม้ามีแกะเด็กๆดูได้ มีลานวิ่งเล่นด้วยมีน้ำตก เป็นน้ำลำธารเนาะเล่นได้ ไม่พูด เยอะแหละ เดี๋ยวเพื่อนๆจะอยากเที่ยวมากกว่าอยากดูแม่รีวิว วันนี้แม่รีวิวแม่ยุ้ยนะพก พกขนมมารีวิวด้วยแหละ เรามารีวิวกันที่นี่ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในอ่ะเป็นอะไร ค่ะจากขนมที่แม่ยุ้ยบอกมันก็คือช็อกโกแลตนามะนั่นเอง
วันนี้แม่ยุ้ยจะพามารีวิวอะไร
คือช็อกโกแลตนามะเนี่ยถามว่าเคยกินไหมไม่เคยแต่แม่ดูมาเขาบอกว่าช็อกโกแลตนามะก็คือช็อกโกแลตสด ซึ่งมันสดมันเป็นยังไงแม่ก็ไม่แน่ใจเนาะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันจริงๆเขามีสองไซส์เนาะตามที่แม่ดูแต่ว่าแม่สั่งไซส์เล็กมาเนื่องจากว่ากลัวไม่มีคนช่วยกินแล้วก็กลัวว่าตัวเองจะกินไม่เป็น เดี๋ยวนะแกะดูก่อนนะ นี่แม่พาขึ้นรถมาด้วยจากสมุทรสาครไม่รู้ว่าปกติหน้าตาจริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้หรือเปล่า แต่ตอนนี้แม่ว่ามันเหมือนจะละลายนิดนึงไหม มีไหมมีสิบหกชิ้นนะคะสิบหกชิ้น กล่องนี้แม่ซื้อมาก็รวมค่าส่งประมาณหนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบบาท นะ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า ดีกว่าแดดเริ่มมาแล้ว เริ่มไล่แล้ว ข้างหลังเขาเริ่มเก็บเก็บเต็นท์กันแล้ว แต่แม่ต้อง รีวิวก่อน เขาบอกมันมีหลายรสแต่ว่าสั่งมารสเดียว หืม หอมอ่ะคือหอมมากช็อกโกแลตหอมหอมจริงจัง เดี๋ยวแม่มีคน รีวิวช่วย ชิ้นก็แค่ ประมาณนี้ มันก็จะดำๆนะเพราะมันเป็นช็อกโกแลต อืม คือช็อกโกแลตสดจริง ไม่หรอกช็อกโกแลตจริง แต่แม่ว่าแบบ ละลายในปาก ใส่เข้าไปแล้วแบบ คือมันก็หนึบหนึบมันแบบไม่ใช่หนึบหนับเหนียวเหมือนแบบ พวกลูกอมคูก้านะแต่คือหนึบหนึบหมายความว่า คือมันแบบเนี่ย นี่ดูแล้วแม่จะบีบให้ดูนะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยข้างนอกมันเหมือนกรอบๆแต่ข้างในมันคือแบบนิ่มไม่รู้ว่านิ่มเพราะละลายหรืออะไรแต่ว่า คือเป็นแบบเนี้ยเห็นไหม อร่อยอ่ะ นี่คนไม่ชอบช็อกโกแลตนะยังว่าอร่อย ถ้าคนชอบช็อกโกแลตแม่ก็อยากรู้ว่า feel ไหน อืมใครเคยลองชิมมาเม้นดูนะแต่แม่ว่า คนไม่ชอบช็อกโกแลตกินได้อ่ะ คือมันต้องเคี้ยว เหมือนแบบ เอาลิ้นกับเพดานเข้าหากันช็อกโกแลตก็คือละลายไปเลยอย่างเงี้ย น่าลองอ่ะอยากให้อยากให้ลอง จะได้คุยกับเพื่อนได้ สายไม่ช็อกก็กินได้นะแม่ว่าจริงๆมันไม่ขมแบบขมจ๋าหรือขมแบบขมปีอะไรเงี้ยแต่ว่า ละลายในปากจริงลองลอง เดี๋ยวเราหาคนช่วยลองชิมพี่เวนลอง อืม ไม่เห็นหรอก ลองเองจับเลยจับเลยจะได้รู้พี่เฟิร์สลองไหมลูกอ่ะไม่ต้องเข้า อนุญาตไม่ต้องเข้าแต่อยากให้ลองพี่เฟิร์สเป็นคนที่ชอบช็อกโกแลตมากเดี๋ยวแม่จะฟังคอมเมนต์พี่เฟิร์สแล้วเดี๋ยวแม่จะบอก อร่อยไหม มันเป็นไง มันละลายในปากจริงๆคือคือคือสมอะสมราคาสำหรับแม่นะก็คือเป็นเขาบอกมันเป็นช็อกโกแลตสดอ่ะเดี๋ยวเราดูดูใกล้ๆกันแบบนี้ นี่นะ แต่แม่บีบให้ดู นี่ข้างนอกมันแข็งแต่เนื้อช็อกโกแลตข้างในอ่ะ มันนิ่ม แม่คิดว่ามันจะละลายไปหมดแล้วนะหลังจากที่อยู่บนรถแม่มาหนึ่งวัน ดูนะ เห็นไหมดูดิ เนื้อช็อกโกแลตเขาคือแบบ สำหรับแม่นะกินแล้วฟินสายช็อกโกแลตต้องชอบ ลองสั่งดูเนี่ย ออนไลน์อร่อยสวยนี่แม่นี่แม่ซื้อกล่องเล็กนะ เริ่มจะเปลี่ยนเริ่มจะเสียดายแล้วว่าทำไมไม่สั่ง กล่องใหญ่ พี่ว่าเป็นไง เป็นไงดีปะ อร่อยฮะ พี่บอกอร่อย ก็เดี๋ยว นี่นะที่เหลือเนี่ยสงสัยต้องเสร็จพี่เฟิร์นพี่วินแล้วก็คุณพ่อแน่นอนเพราะว่าของเขาสามคนเขาสายช็อกกันแต่แม่อ่ะจะวิวให้ดูวันนี้แค่นี้เนาะว่า อร่อยจริง ใส่รถมาหนึ่งวัน ก็ยังไม่ละลายแต่ถ้ากลัวละลายนะใส่กระติกน้ำแข็งก็ได้นะใส่กล่องละดีๆ อย่าลืมมาลองนะ โอเคเนาะหมดไปสี่ชิ้นในเวลาอันรวดเร็ว เดี๋ยวระหว่างทางคงมีคนกินเพิ่มก็ ไม่รู้ว่าอย่าลืมนะคะไปลองหามาชิมกันสำหรับคนที่อยากลองอินเทนหรือว่า ใครที่เป็นสายช็อกโกแลตมามะช็อกโกแลตส่วนยี่ห้อเดี๋ยวแม่จะขอแปะไว้อีกทีเนาะใต้คลิปก็คือสำหรับวันนี้ อร่อยใช้ได้ผ่านไม่ขมปี๋ไม่หวานมากข้างนอกหนึบข้างในแบบละลายในปาก สำหรับช็อกโกแลตนามะวันนี้นะคะก็คือใครเคยลองแล้วอย่าลืมมาเม้นให้แม่ฟังบ้างนะว่า มัน feel เดียวกันไหมหรือที่แม่ได้มาเนี่ยมันใช่ช็อกโกแลตนามะจริงๆไหมเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะข้างหลังเขาเก็บเป็นก็เสร็จหมดแล้วแต่แม่มัวแต่รีวิวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็บ๊ายบาย